Hello everyone, my name is ภัทร กรมทอง I'm student in five past eight at อนุบาลร้อยเอ็ด Unit one บทที่หนึ่ง Unit one บทที่หนึ่ง At school ที่โรงเรียน At school ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กบเหลาดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissor กรรไกร glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิ้ล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some children are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many students are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some children are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly การชุมนุม Uniform เครื่องแบบ Playtime เวลาเล่น เวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ ไอ ที เทคโนโลยีสารสนเทศ Office สำนักงาน What has Lisa got on Tuesday afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She has got Math and History. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What has Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He has got geography and music. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี Has Lisa got a class at a quarter past ten? ลิซ่ามีเรียนไหมเวลาสิบนาฬิกาสิบห้านาทีไหม No, I have ไม่มี It is free time มันเป็นเวลาว่าง Have you got a class at one p m? คุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี He has got history on Tuesday morning. เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he has. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I have got history and math. ฉันมีเรียนคณิตประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometimes บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go To school by bus or by car? ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by car or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to supermarket? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปโดยรถยนต์ Do the Do the children go to school by train? เด็กๆ ไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, they don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? เคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He always go by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do the children go teacher go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you. บ๊ายบาย.